ถ้าเกิดเราต้องการที่จะบำรุงพืชให้มีการเจริญเติบโตแล้วก็ให้เห็นผลได้เร็วนะครับบางครั้งเราอาจจะต้องอาศัยปุ๋ยที่มีประสิทธิภาพสูงถ้าเป็นเคมีเนี่ยก็คือประสิทธิภาพสูงแน่นอนเราเห็นผลได้ทันตาแต่จะมีราคาค่อนข้างสูงแล้วก็เกิดผลเสียต่อดินในเวลาต่อไปปุ๋ยน้ำสูตรแก้จนเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยที่มีประสิทธิภาพสูงเช่นเดียวกันแต่เป็นปุ๋ยที่เราสามารถทำขึ้นมาเองได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยเราจึงเรียกว่าปุ๋ยสูตรแก้จนสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะนำปุ๋ยมูลไก่ใส่ลงไปในถุงตาข่ายไนล่อนก่อนเราจะใช้หนึ่งกิโลหลังจากที่เราใส่ลงไปแล้วรัดปากถุงให้แน่นต่อจากนั้นเราก็จะนำลงไปแช่ในน้ำสิบลิตรถ้าเกิดมันไม่จมเราหาวัสดุมาทับลงไปให้จมน้ำเราจะปล่อยไว้ประมาณ สามถึงหก ชั่วโมงหลังจากที่เราทำการแช่เป็นเวลา สามถึงหก ชั่วโมงแล้วนะครับเราก็จะเอาส่วนที่เป็นถุงตาข่ายไนล่อนออกจากน้ำตัวนี้น้ำก็จะเป็นสีเหลืองออกน้ำตาลแล้วแสดงว่าคุณสมบัติของมูลไก่ที่เราแช่ลงไปสามารถที่จะใช้งานได้แล้วส่วนที่เป็นกากเนี่ยเราจะใช้ในการบำรุงดินส่วนตัวที่เป็นน้ำปุ๋ยนะครับเราจะนำไปช่วยในการกระตุ้นและการบำรุงพืชตัวอย่างต้นนี้เป็นส้มสายน้ำผึ้งตัวนี้ต้องการปุ๋ยเป็นอย่างมากเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงระยะการติดผลและก็อัตราส่วนการใช้งานให้เราดูจากลักษณะต้นพืชที่เราจะใส่ถ้าเกิดต้นโตหน่อยเราก็ใส่เยอะอย่างต้นนี้นะครับก็มีความสูงประมาณหนึ่งเมตรเราจะใส่หนึ่งลิตรซึ่งหนึ่งลิตรนะครับก็จะประมาณครึ่งบัวเราสามารถราดได้เลยสำหรับประโยชน์ของสูตรนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดใครที่ปลูกพืชแล้วมีลักษณะของการกระทบแรงก็คือลักษณะเหี่ยวใบเหลืองเราก็สามารถที่จะใช้สูตรนี้เป็นการกระตุ้นได้ซึ่งปุ๋ยสูตรนี้เองนะครับสามารถที่จะช่วยให้พืชเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วสร้างอาหารที่สมบูรณ์ติดผลได้ดกขึ้นผลไม่ร่วงหลังจากที่เราทดลองทำและใช้งานดูแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำปุ๋ยน้ำสูตรแก้จนนะครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะบำรุงพืชให้มีการเจริญเติบโตแล้วก็ให้เห็นผลได้เร็วนะครับบางครั้งเราอาจจะต้องอาศัยปุ๋ยที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับโดยเฉพาะพวกปุ๋ยเคมีต่างๆไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางใบหรือปุ๋ยทางดินนะครับถ้าเป็นเคมีเนี่ยก็คือประสิทธิภาพสูงแน่นอนเราเห็นผลได้ทันตาแต่จะมีราคาค่อนข้างสูงแล้วก็เกิดผลเสียต่อดินในเวลาต่อไปปุ๋ยน้ำสูตรแก้จนเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยที่มีประสิทธิภาพสูงเช่นเดียวกันแต่เป็นปุ๋ยที่เราสามารถทำขึ้นมาเองได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับเราจึงเรียกว่าปุ๋ยสูตรแก้จน สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมสิ่งแรกเลยก็คือพวกมูลสัตว์นะครับวันนี้เราจะใช้เป็นมูลไก่ซึ่งสาเหตุที่เป็นมูลไก่ในวันนี้นะครับก็เพราะว่าเรามีมูลไก่อยู่แล้วนอกจากนั้นก็จะมีถุงตาข่ายไนล่อนเพื่อที่จะใส่ปุ๋ยมูลไก่มีน้ำเปล่านะครับซึ่งน้ำเปล่าในวันนี้เราเตรียมมาสิบลิตรสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะนำปุ๋ยมูลไก่ใส่ลงไปในถุงตาข่ายไนล่อนก่อนนะครับซึ่งปุ๋ยมูลไก่ที่เราใช้ในวันนี้เราจะใช้หนึ่งกิโลเขาจะให้ประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะสูงเพราะว่ามีธาตุอาหารต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะครบแล้วก็หลากหลายการใส่ปุ๋ยมูลไก่ในตาข่ายไนล่อนนะครับก็เพื่อที่จะไม่ให้เศษปุ๋ยมูลไก่เนี่ยปะปนไปกับน้ำทำให้ปุ๋ยมูลไก่เนี่ยจมน้ำทุกส่วนหลังจากที่เราใส่ลงไปแล้วรัดปากถุงให้แน่นต่อจากนั้นเราก็จะนำลงไปแช่น้ำซึ่งปุ๋ยมูลไก่หนึ่งกิโลเราจะแช่ในน้ำสิบลิตรในตอนที่เราใส่นะครับถ้าเกิดมันไม่จมเราหาวัสดุมาทับอาจจะเป็นไม้เป็นอิฐหรือเป็นหินก็ได้ทับลงไปให้จมน้ำเพื่อที่จะให้ปุ๋ยเนี่ยโดนน้ำทุกส่วนแล้วก็คุณสมบัติของปุ๋ยเนี่ยจะละลายออกมาหลังจากที่เรานำไปแช่น้ำแล้วเราจะปล่อยไว้ประมาณ สามถึงหก ชั่วโมงแล้วค่อยนำไปใช้งานเพื่อที่จะดึงเอาคุณสมบัติของมูลสัตว์มูลไก่ที่เราแช่ลงไปออกมาใช้งานได้เต็มที่สูตรนี้เองนะครับจะเป็นสูตรที่ไม่ใส่กากน้ำตาลนะครับเราไม่จำเป็นต้องแช่นานถ้าเกิดเราแช่นานจนเกินไปเนี่ยมันจะมีกลิ่นเหม็น หลังจากที่เราทำการแช่เป็นเวลา สามถึงหก ชั่วโมงแล้วนะครับเราก็จะเอาส่วนที่เป็นถุงตะข่ายไนล่อนออกจากน้ำนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยมาดูลักษณะของน้ำนะครับน้ำที่เราทำการแช่ไว้เป็นเวลา สามถึงหก ชั่วโมงตัวนี้น้ำก็จะเป็นสีเหลืองออกน้ำตาลแล้วแสดงว่าคุณสมบัติของมูลไก่ที่เราแช่ลงไปสามารถที่จะใช้งานได้แล้วจากนั้นเราก็เอาออกได้เลยนะครับเอามูลไก่ออกได้เลยส่วนที่เป็นกากเนี่ยเราจะใช้ในการบำรุงดินส่วนตัวที่เป็นน้ำปุ๋ยนะครับเราจะนำไปช่วยในการกระตุ้นและการบำรุงพืชหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ทันทีเดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่างการใช้งานนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานนะครับตัวอย่างต้นนี้เป็นส้มสายน้ำผึ้งตัวนี้ต้องการปุ๋ยเป็นอย่างมากเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงระยะการติดผลและก็อัตราส่วนการใช้งานให้เราดูจากลักษณะต้นพืชที่เราจะใส่ถ้าเกิดต้นโตหน่อยเราก็ใส่เยอะอย่างต้นนี้นะครับก็มีความสูงประมาณหนึ่งเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้นประมาณสองนิ้วเราจะใส่หนึ่งลิตรซึ่งหนึ่งลิตรนะครับก็จะประมาณครึ่งบัวเราสามารถราดได้เลย ต้นนี้ก็จะเป็นสายน้ำผึ้งเช่นเดียวกันต้นนี้ยังไม่ติดผลนะครับเราต้องการที่จะบำรุงต้นให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อจะให้เขาติดผลเราก็ใส่ลงไปเลยประมาณครึ่งบัวส่วนช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมในการใช้งานนะครับเราสามารถที่จะให้ตอนเย็นก็ได้ตอนเช้าก็ได้อ่าแล้วก็ความถี่ในการใช้งานนะครับเราจะดูจากสภาพของต้นไม้เป็นหลักถ้าเกิดเขามีความสมบูรณ์เราก็อาจจะห่างหน่อยอาจจะเป็นสองสัปดาห์ต่อครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดเขามีลักษณะที่ทรุดโทรมจนเกินไปนะครับหรือเพิ่งจะฟื้นจากการกระทบแรงเราก็ใส่เยอะไปหน่อยนะครับสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อยต่อไปเราก็จะใส่ต้นนี้ซึ่งมันเป็นต้นมะนาวที่กระทบแรงแล้วก็ช่วงนี้กำลังติดดอกตัวนี้เราจะสร้างความสมบูรณ์ให้กับเขาเพื่อให้เขาติดผลได้ดกขึ้นซึ่งต้นนี้ต้นใหญ่แล้วนะครับเราจะใช้ประมาณสามลิตรครับสำหรับประโยชน์ของสูตรนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดใครที่ปลูกพืชแล้วมีลักษณะของการกระทบแรงก็คือลักษณะเหี่ยวใบเหลืองเราก็สามารถที่จะใช้สูตรนี้เป็นการกระตุ้นได้ซึ่งปุ๋ยสูตรนี้เองนะครับสามารถที่จะช่วยให้พืชเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วสร้างอาหารที่สมบูรณ์ติดผลได้ดกขึ้นผลไม่ร่วงนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านต้องการปุ๋ยที่จะนำมาใช้งานแล้วก็ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดยกเว้นจากปุ๋ยเคมีปุ๋ยเกรดต่างๆนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยแก้จนหรือเป็นปุ๋ยสูตรเร่งด่วนอีกสูตรหนึ่งช่วยกระตุ้นให้พืชเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีพืชเนี่ยสามารถฟื้นตัวได้เร็วเหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการทำเกษตรแบบอินทรีย์แล้วก็เกษตรปลอดสารเพราะว่าสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงดินได้ด้วยและที่สำคัญเลยนะครับก็คือปุ๋ยสูตรแก้จนเนี่ยเป็นปุ๋ยที่เราไม่ได้ซื้อถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการที่จะทำปุ๋ยเพื่อใช้ในการกระตุ้นพืชผักต่างๆหลังจากที่เราทดลองทำและใช้งานดูแล้วได้ผลดีครับ